สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้มาต่อกันที่หนังสือ The four hour workweek นะคะ ในขั้นตอนที่ สาม แล้วนะคะ ขั้นตอนที่ สาม นี้ก็จะเป็นตัวลอลิงค่ะ คือลื่นไหลนะคะทำอย่างไรในงานที่เราทำหรือว่าธุรกิจที่เรากำลังจะเริ่มต้นเนี่ยให้มันเป็นไปได้ด้วยความลื่นไหลค่ะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณทีมได้กล่าวถึงในขั้นตอนนี้ไว้ด้วยกันหลายเรื่องเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการที่เราจะต้องท้าทายตัวเอง แล้วก็พยายามค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสบางอย่างที่ได้รับเลือกให้มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นนะคะ ให้เราคิดซะว่าการที่เราจะได้ทำหน้าที่เนี้ยมันเหมือนกับการที่เราจะได้ฝึกตัวเองในการเป็นหัวหน้าคนค่ะ ในการเป็นหัวหน้าคนมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังฝึกเริ่มต้นการเป็นเจ้าของกิจการอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่เราทำงานให้กับองค์กรอย่างเต็มที่แล้วก็ใส่ใจเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการฝึกตัวเองเลยนะคะ ไม่ใช่เจ้าของกิจการทุกคนที่จะทำงานทำธุรกิจตัวเองได้อย่างราบรื่น มันจะต้องมีประสบการณ์อย่างนี้ก่อนค่ะ ธุรกิจเริ่มต้นที่คุณทีมเขาแนะนำนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่งบน้อยเนี่ยเขาก็มองว่าธุรกิจที่จะต้องเอ่อเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการบริการเนี่ยอาจจะต้องคิดเยอะๆหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้างบน้อยลงทุนไม่สูงเนี่ยมันอาจจะทำได้ยากแล้วก็งานที่เป็นพวกเกี่ยวกับงานบริการนะมันก็จะค่อนข้างใช้บริโภคเวลาของเราไปค่อนข้างเยอะค่ะ ดังนั้นอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการจ้างงานภายนอกด้วย คุณทีมเขาบอกว่าคนที่เป็น The New Rich เนี่ยเขาจะรู้จักการบริหารเวลาเป็นอย่างดีเลย ทุกอย่างที่เราทำเราอาจจะทำได้ดีก็จริง แต่ว่าถ้าเรามีคนมาช่วยมันอาจจะคุ้มค่านะคะ อย่างเช่นในเวลาหนึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถทำเงินได้ ยี่สิบห้า เหรียญ แต่เราจ้างคนมาทำงานชิ้นนั้นเนี่ยที่ สิบ เหรียญก็ถือว่าคุ้มนะ เราเอาเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนั้นเนี่ยไปทำงานที่ได้ ยี่สิบห้า เหรียญดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเรายัง no idea อยู่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรนะคะ ลองถามตัวเองดูค่ะว่าถ้าเกิดไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเนี่ยตัวเราเองอ่ะอยากที่จะทำอะไรค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณทีมเขาก็พูดถึงแนวธุรกิจไว้ดังนี้นะคะ ธุรกิจที่มีความเป็นไปได้สูงเนี่ยน่าจะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีส่วนแบ่งกับคนอื่นเยอะนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีคนเอาของมารับมาขายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีโอกาสเยอะที่คนอื่นเนี่ยอาจจะตัดราคาของเราไปนะคะ อย่างที่สอง ถ้าเกิดว่าธุรกิจนั้นเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องจ้างคนอื่นนายหน้าหรือบริษัทคนกลางเข้ามา เราอาจจะต้องเสียส่วนต่างกำไรเยอะค่ะ ดังนั้นธุรกิจที่คุณทีมมองหา มันจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่เป็นตัวเรานี่เองที่สร้างสรรค์มันขึ้นมาค่ะ ซึ่งกรคิดว่าในคอนเซปต์หนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณทีมบอกว่า ถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ไม่รู้อะไรเลย ก็ไม่เห็นต้องกลัวเลยนี่คะ เราก็ไปสร้างความรู้นั้นขึ้นมาค่ะ ธุรกิจหรืองานที่ต้องมีคนกลางเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันจะเสียค่าส่วนต่างกำไรหายไปเยอะเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนในการเลือกธุรกิจนะคะ ถามตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยมีความสนใจในอะไร เพราะว่าเราอาจจะต้องอยู่กับธุรกิจนี้ไปอย่างยาวนาน มันน่าจะต้องเป็นกลุ่มที่มีความเฉพาะเจาะจงค่ะ มองดูว่าตัวเราเนี่ยอยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมอะไร สังคมอะไรนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็นเอ่ออยู่ในแวดวงของนักกีฬาเนาะนักศึกษา อย่างเช่นของคุณทีมอย่างนี้นะคะ ในในตอนแรกที่เขาเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยก็คือชื่อว่า Brain Quicken เนาะซึ่งเขามองว่าจะเอาธุรกิจนี้เนี่ยจับกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักศึกษา บวกนักกีฬานะคะ ก็คือนักศึกษาที่เป็นนักกีฬา ซึ่งในคอนเซปต์ของ Brain Quicken เนี่ยมันจะเป็นอาหารเสริมที่บำรุง ระบบประสาทแล้วก็สมรรถภาพร่างกายของคนหนุ่มสาวที่เป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็แบบตั้งใจที่จะเจาะตลาดตรงนี้เลยนะคะ และอย่างที่สองคือการระดมสมองค่ะ เมื่อเรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยคือใครเราระดมสมองเลยนะคะ ซึ่งคอนเซปต์ของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันน่าจะต้องสามารถ ควบแล้วชัดเจนได้ในประโยคเดียวอะค่ะ ซึ่งคุณทิมเนี่ยก็ยกตัวอย่าง Apple ขึ้นมานะคะ ในตอนนั้น Apple เนี่ยกำลังจะออกตัว iPod ค่ะ ฟังเพลงนะคะ เขาก็คิดคอนเซปต์ในหนึ่งประโยคออกมาได้จริงๆ ก็คือ หนึ่งพัน เพลงในกระเป๋ากางเกงของคุณอ่ะก็คือ หนึ่งพัน เพลงเนี่ยมันอยู่ในตัวแท็บ iPod แค่เครื่องเดียวที่สามารถพกพาทุกอย่างได้คือมันจบเลยนะในแค่ประโยคเดียวอันนี้ฉลาดมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นสิ่งสำคัญคือการสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์และสินค้าของเราให้ดูดี ดูพรีเมียมค่ะ มันก็จะเป็นการ select เป็นการคัดเลือกลูกค้าไปด้วย ถ้าเราตั้งราคาสินค้าของเราเนี่ยค่อนข้างต่ำกลุ่มลูกค้าของเรามันจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ เครดิตน้อยนะคะ แต่ถ้าเราตั้งราคาที่มันสูงขึ้นมาหน่อยทำสินค้าของเราให้ออกมาค่อนข้างดีเนี่ย ก็จะคัดกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างดี ไฮนะคะ และลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะมีความเข้าใจในสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเขาประมาณนึง เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเยอะใช่ไหมคะ สิ่งที่คุณทิมเน้นย้ำในขั้นตอนนี้มากเลยก็คือการสร้างการปั้นตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรสักอย่างในสาขาไหนนะคะ แต่ว่าเราสามารถไปหาความรู้ของตัวเองได้ค่ะ ไม่รู้อะไรก็ไปหาแล้วก็สร้างจุดที่เราไม่รู้ขึ้นมาให้กลายเป็นจุดเด่นนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยคุณทิมก็จะแนะนำวิธีการสร้างความเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยนะ เอาเท่าที่จำได้ในบางขั้นตอนนะคะ ก็คืออย่างเช่นเราไปอบรมไปฝึกนะคะ ใช้เวลากับมันค่ะ แล้วก็พยายามหาโอกาสให้ตัวเองโดยการเข้าไปยังสมาคมที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หรือสินค้านั้นๆนะคะ หรือถ้าผลิตภัณฑ์ไหนสินค้าไหนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ทดสอบหรือ เอ่อเป็นที่สนใจแต่ว่ายังไม่ได้ approve ขึ้นมาเนี่ยเราลองไปถามคนที่อยู่ในสังคมนั้นดูค่ะว่ามีวิจัยอะไรหรืองานอะไรที่เราพอที่จะช่วยเขาได้บ้างนะคะ ลองไปสอดส่องดูค่ะว่านิตยสารตามร้านแผงหนังสือเนี่ยมันมีเรื่องอะไรอยู่บ้างที่คนเขามักจะสนใจนะคะ ร้านหนังสือร้านขายนิตยสารเนี่ยมันถือว่าเป็นแหล่งมากๆเลยนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวนะคะ ลองศึกษาดูค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าตลาดที่คุณควรจะทำในตอนนี้ควรจะไปเจาะกับใครนะคะ วันนี้ก็อาจจะจบแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ กับขั้นตอนที่ สาม ในหนังสือเรื่อง The four hour work week นะคะ ครั้งหน้าก็จะเป็นขั้นตอนที่ สี่ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็จะจบหนังสือเล่มนี้กันแล้วเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ใกล้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเล่มใหม่กัน กำลังคิดเลือกอยู่เลยค่ะ ว่าจะเอาหนังสือเล่มไหนดีนะคะ คือเอาจริงๆนะ บางทีนั่งรีวิวหนังสือนะคะ ก็แบบแอบคิดในใจว่าเราแบบพูดหลายตอนไปหรือเปล่านะ แต่ว่า อืม โดยส่วนตัวคิดว่าอยากจับจุดทุกอย่างให้ ให้ ให้คนฟังรู้อะค่ะ แล้วก็บอกไปบาง บางทีเราพูดพูดไปเราก็แบบอาจจะเก็บตกไม่หมดเนาะ แต่กรก็แอบคิดว่าอยากให้ทุกคนได้แบบเก็บตกจุดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เรารู้สึกว่าเอออ่านแล้วมันเออมันว้าว มันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มีอะไรก็ติชมได้นะคะ วิจารณ์ได้ก่อนเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของทุกคนเลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ